คิดจะเติมเกมคิดถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณนะ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนักเตะนอกกระแสนะ นั่นคือ Thiago Almada นะ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ Thiago Almada อ่าประมาณนี้ก็มาด้วยส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด อายุ ยี่สิบสาม ปี เอ่อถนัดเท้าขวานะ เล่นอยู่ทีมเอ่อโอลิมปิกลียงนะลีกฝรั่งเศส ก็มาด้วย play เอ่อ playing style creative playmaker นะ เออ ก็ดูจากตำแหน่งก็เล่นตรงกลางได้นะกลางรุกแล้วก็ปีกซ้ายได้ ตำแหน่งอื่นๆก็ก็พอได้นะ ก็ตามที่เห็นเลย โอเคก็มาดูไส้ใน โอ วี อาร์ อยู่ที่ เก้าสิบแปด นะ เออเกมรุกเอ่อแปดสิบสาม ball control ถือว่าดีนะ แล้วก็เลี้ยงบอลขนาดวิ่ง เก้าสิบ เลี้ยงบอลธรรมดา เก้าสิบ low pass ก็ประมาณ เก้าสิบสาม นะ อืม ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว อืม speed ไม่ได้ขี้เหร่นะอ่าตัวเลขขนาดนั้นก็ต้องมี speed อยู่แล้วนะ โอเค balance เก้าสิบสอง ก็ถือว่าใช้ได้นะ ไวพิงบอลอะไรพวกนี้นะ stamina แปดสิบหก อืม เอาเรื่อง ก็มาดูพวก skill one touch อะไรมาหมดเลยนะ ยิงไกล one touch plus มา cross ได้ด้วย อืม เอาเรื่อง โอเคฮะ โดยตำแหน่งที่ผมจะให้ Thiago Almada เล่นนั้นก็จะเป็นทางปีกซ้ายนะ คอยสร้างสรรค์เกมนะอ่าประมาณนี้เลย โอเค เพื่อการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่า โอเคฮะ ก็เริ่มเกมกันเลย โดยรูปเกมผมก็จะขึ้นทาง Thiago Almada เป็นหลักนะอ่าก็ค่อยเซตไปเรื่อยๆหาช่องนะ โอเคอ่ามันอยู่ที่ที่บนกุรุตัวอยู่ข้างล่างฟากไป อืมแหมเจอเขาดักได้ โอเคให้โอลิงกาดักได้ นี่มันอยู่ที่เทโกอเมดา อืม ยังคลองบอลไม่ได้เลยนะ แต่เข้ากลางมาจะทำยิงสองเหรอไม่ได้ โอเค ดักสวย ออกข้างล่างมาแทงเข้ากลาง โอลิงกาด แทงลูกนี้สวยนะ ดับเบิลย่าออกข้างลูกนี้แจ่มฮะ เอ้เทโก้ไม่ได้ลูกนี้ รอตัวเติม แบ็กเติม จ่ายสวยยกมาลูกนี้เกือบได้รุ้น โอเคฮะต้องมาช่วยเก็บรับกันหน่อยโอเคดักสวยฮะโอรินกาด อยู่ที่เทโก้เมดาออกข้างมา ยกมาลูกนี้ติดบล็อก และเป็นเกมโต้กลับบอลอยู่ที่โจโชคิมเมะแทนลูกนี้สวยนะ อืมดักสวยเทโก้เมดา อืมถือว่าคล่องใช้ได้เลยนะ ผมว่าคอยพลิกบอลจ่ายบอลเลยพวกนี้นะเทโก้เมดาก็จะเป็นปีกสไตล์ เอ่อสไตล์ครีเอทีฟนะมันจะหุบเข้าในนะอ่ามันจะไม่ค่อยวิ่งทำทางเท่าไหร่ มันจะคอย support สร้างสรรค์เกมซะส่วนใหญ่นะ อืม โอเค แล้วก็จะเน้นไปที่ทาง เทียโก้ไม่ได้อยู่แล้วกัน โยชูคริมิก อืมดักได้สวยฮะแกรตบี้ โอเค แหมไปไม่ได้ฮะก็ออกข้างมาก่อนแล้วกัน แหม่ โอเคดักได้สวย บอลอยู่ที่ เทโก้เอลเมดาโยนข้ามฟากมา อืมถือว่าใช้ได้ให้ลูกนี้ แทงก็มาให้โอลินกราด โยนข้ามฟากมาให้เทโก้เอลเมดา ลำแบ็กเติม เติมมาลูกนี้ต้องเปิดแล้วฮะแต่ไม่ทันนะ ก็เจอเขาบล็อกก่อนแต่ก็ยังได้ลูกทุ่มอยู่ ทุ่มมาเทโก้อเมดา ยึกยักยักหน่อยโอเคจะตัดหลังมายกมาลูกนี้เหมือนเกือบได้รุ้น มันอยู่ที่แซนดาบี้โยนอีกทีหนึ่ง แหมยังไม่เข้ากรอบนะ ก็มาตั้งรับกันต่อ บอลอยู่ที่ริเกอร์ หาข้างมา โอเคฮะตอนนี้ต้องมา คอยดักบอลก่อนโอเคสวย เติมเกมมาแล้วฮะ เทโก้อเมดาจ่ายข้างมาตอกส้นลูกนี้โยกมา เกือบถึงยูเนส เป๊ปกูเดล่าขอสับลูกนี้ชนเสา แม่ โอเคบอลยูแซนดาบี้ ไปไม่ได้ส่งกลับคืนหลังแหมลูกนี้เจอ อาแรนตัดได้นะ เดี๋ยวกู ออกข้างมาแซนดาบี้ แย่นะครับแบบนี้ ต้องเล่นเกมแล้วกันก่อน ยกวันนี้สวยเป๊ปก็น่าหลักได้ฮะเตะทิ้งขึ้นมา จบครึ่งแรกไปนะก็ยังเสมอกันอยู่นะศูนย์ประตูต่อศูนย์ โอเคฮะก็มาดูครึ่งที่สองกันต่อ ก็พยายามขึ้นทางฝั่ง เอ่อ Thiago Almada ให้เยอะที่สุดนะ อ่า มันอยู่ที่แซดนาบี้ อัลเมดาโยนเข้าฟากมาติดบล็อกอยู่ เปิดมาลูกนี้ อืม ยังหม่งชงได้อยู่นะ แต่ก็โดนรูดิเกอร์ดักได้ โอ้ย โทนี่ดำหม่งลูกนี้ แทบร้องนะ ต้องมาเล่นเกมแล้วก็ต่อ แย่แล้วครับแบบนี้ โอเค ยังบล็อกได้อยู่ ยกมาเลยให้ลูกนี้ ดาวิดวิยาหมุนชงมา เทโก้ เทโก้ อัลเมดา โอ้ใหญ่ลูกนี้นะผิดหวัง อืม ยังติดบล็อกนะโทนี่ดำ ไปแล้วต้องบุกแล้ว บอลอยู่ที่ดาวิดดูเนส ออกข้างมา อืม ยังได้อยู่สวย อ๋อยกมาลูกนี้เรียบร้อยสิครับ เออ ยังไงฮะ โอนโกหรือเปล่า โอนโกหรือเปล่าฮะลูกนี้
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
ว่าแล้วว่าโอน โกนะ <laughs> เออ ได้ลุ้นหน่อย โอเคบอลอยู่ที่ แหม ถูกแย่งบอลไปได้ฮะ เทโก้ เทโก้ อัลเมดา รูดิเกอร์ ยัดเข้ากลางมา เทโก้ อัลเมดา ก็จะพยายามให้แบ็กเติมนะ ถ้าไม่เติมก็ต้องยัดเข้ากลางมาเป๊ปกูเดล่าฮะ พยายามหาช่องไปเรื่อย แทงเข้ากลางมา ยกข้ามฟากมาลูกนี้สวยฮะ ได้ฮะ ซานาบี้ ยกมาลูกนี้แหม ยิงหรือเปิดฮะลูกเมื่อกี้ ยังเก็บตกได้อยู่นะรูดิเกอร์ โทนี่ดำ ยกมาอีกทีนึง เทโก้ อัลเมดา แทงลูกนี้สวย โอนิกราด พาร์ทแบ็กมาติดบล็อก โทนี่ดำขึ้นสูงนะแย่งเลย โอเค ดักสวยครับเป๊ป แหม เทโก้ไม่ได้ยืนรอบอลนะ เสียบอลเลยฮะ โอเค ดักสวยให้รูดิเกอร์ เทโก้ อัลเมดา แผงลูกนี้แหมหวานเจี๊ยบครับ ขอเปิดหน่อย เปิดมาลูกนี้ติดเซฟฮะ โอ้โห ดาวิดูเนสหม่ง ขนาดนั้นแล้วยังติดเซฟนะ อ่ะ เอาใหม่ฮะ ออกข้างมา แซดนาบี้โยกมาลูกนี้อีกทีหนึ่งยังติดเซฟนะดาวิดวิยาหม่งขนาดนี้แล้วนะ อืมโหดเกินไปฮะ คาซิยาส
Substitution on the field,
อืมเอาเรื่องนะ
number twenty-two,
โอ้
Odegaard. Coming on to replace him is
จะไม่ให้ เรา ยิงลูกที่สองได้เลยนะ
number eleven.
โอเค ก็มาเล่นลูกเตะมุม เปิดมาลูกนี้ก็ยังเซฟอีก อืมเอาเรื่อง เอ้ยเมื่อกี้ดูผิด ไม่ใช่คาซิยาสอืมโอบาก เออยันโอบากแหมจำจำผิดนะ เห็นไกลๆนึกว่าคาซิยาสที่จริงก็เป็นยันโอบากนะ ยกมาลูกนี้ออกว่าแล้วนะ ยันโอบากนะ พุ่งมายังเก็บได้อยู่ เทโก้อเมด้ารอแบ็กเติมรอแบ็กเติมดึงจังหวะหน่อย แม่ลูกนี้ดึงไม่ได้นะ โอเคออกข้างมาโจโชคิมิก อืมต้องดักบอลนะริงเบลฮาแลนด์ ลูดิเกอร์ โอเคฮะเราต้องโต้กลับให้ ได้
Two added minutes has been indicated.
อยู่ที่เทโก้อเมด้าแม่จ่ายลูกนี้ก็ยังติดนะขับเพสสูงแล้ว โอเคก็ไม่มีปัญหานะแม่ชัยชนะของเราก็เป็นลูกจากโอนโกรนะเข้าทำเข้าประตูตัวเอง ทีมเราก็ชนะไปได้นะหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอเคก็เป็นไงบ้างนะสำหรับการรีวิวเทียโก้อเมด้านะ เออก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งแล้วกันนะสำหรับตัวนอกกระแสตัวนี้นะแต่ว่าถ้าจะไปเล่นแบบจริงจังเลี้ยงผ่านหนึ่งผ่านสองอะไรพวกนี้ยากนะ ผมก็เน้นมาใช้แบบไงสร้างสรรค์เกมนะคอยพลิกบอลจ่ายบอลอะไรพวกนี้น่าจะถนัดกว่านะ เออก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะสำหรับ เอ่อเทียโก้อเมด้านะตัวนอกกระแสตัวนี้นะถ้าใครเปิดได้อย่าเพิ่งไปย่อยนะอ่าเก็บสะสมไว้ ทำ full team ก็ได้นะ full team อาร์เจนตินาก็ได้นะ ก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ